ก็ กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ จากผมเติมน้ำแล้วนะครับ <coughs> บ่อนี้บ่อหน้ากระต๊อบนะครับ อันนี้เป็นบ่อลูกกลางนะครับ ก็คือ ความหมายของผมนี่ก็เหมือนกับถ่ายน้ำไปในตัวนะครับ ก็คือผมจะเอาท่อเนี่ย นะครับ ขับไปด้านนู้นนะครับ ด้านหน้าด้านท้ายที่น้ำเข้านะครับ แล้วก็จะเติมน้ำบ่อลูกนี้นะครับ ลูกที่ผมวิทน้ำมาใส่ลูกที่ มีกุ้งขาวนะครับ อันนี้กุ้งขาวน้อยนะครับ ผมก็เลยเอาน้ำจากเข้าบ่อลูกเนี้ยนะครับ เหมือนกับถ่ายน้ำไปลายๆนะครับ คือเหมือนกับการถ่ายน้ำแหละครับ แต่ว่า มันทำให้เสียน้ำมันเยอะนะครับ จากที่เราจะวิทย์ข้างนอกเข้าไปเลยเนี่ยครับ มันจะง่ายกว่าเนาะวิทย์ด้านเนี่ยนะครับ เข้าไปง่ายกว่าเนาะแต่ว่า ด้วยความที่เขามีกุ้งขาวนะครับ ผมไม่กล้าเอาน้ำข้างนอกเข้านะครับ นี่คือความหมายของผมนะครับ แต่ว่า มันเหมือนกับผมถ่ายน้ำลูกนี้ไปในตัวนะครับ ลูกด้านนี้นะครับ เนี่ย ด้านนี้นะครับ ลูกที่ท่อคาอยู่นี่นะครับ อันนี้ผมเตรียมปูนไว้แล้วนะครับ ปูนไว้ ใส่ตรงหน้าใบหรือว่าตรงที่ท่อวิทย์นะครับ มัน ให้ปูนปรับสภาพนะครับ เป็นปูนโดโลไมต์ธรรมดาทั่วๆไปนะครับกระสอบละ55 บาทนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็เป็นโกกน้ำเค็มเหมือนเดิมเนาะ ด้านหลังผมนี่เป็นกระต๊อบนะครับ ด้านนู้นเป็นกระต๊อบนะครับเนี่ยนะครับ ผมเติมน้ำจาก ลูกนี้ไปใส่บ่อหน้ากระต๊อบนะครับ ก็ ผมจะทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณถ้าอยู่ที่บ่อผมก็จะมีคลิปแบบนี้นะครับ ทั้งกระปีนะครับ แล้วก็ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ที่จะทำ YouTube หรือว่าเพื่อนๆที่มีอายุประมาณผมนะครับ ผมก็ตอนนี้ผมอายุ 51 นะครับเข้า 52 นะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำ YouTube นะครับผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า 1 คุณทำให้ผ่านเนี่ยทำได้นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เวลาคุณจะทำช่องให้ผ่านเนี่ยคุณทำได้นะครับ คุณจะไลฟ์สดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผ่านไปแล้วเนี่ย หลายๆท่านนะครับ จะเอาอะไรลงวิดีโอนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ ท่านต้องทำหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับ ผมนี่ทำหลายอย่างมากนะครับ ทั้งเติมน้ำทั้งเลี้ยงกุ้งนะครับ ปลูกปาล์มนะครับ ปลูกมะพร้าว ดูปาล์มเล็ก ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่คืองานที่ผมทำอยู่นะครับ ก็ผมจะบอกหลายๆท่านว่าขนาดผมทำหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมยังหาวิดีโอมาลงทุก ๆ วันไม่ได้นะครับ ทุก ๆ วันนะครับวิดีโอผมเนี่ยนะครับทุกๆคำว่าทุก ๆ วันเนี่ยยากนะครับ ฟังเหมือนง่ายนะครับหลาย ๆ ท่านเนาะนะครับ FC ทุก ๆ ท่านที่ เพื่อนๆที่กับผมเข้าไปในไลฟ์สดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ บางคนเนี่ยครึ่งเดือนยังไม่ได้ลงวิดีโอเลยก็มีนะครับ เมื่อเพราะอะไรเพราะว่ามันสุดนะครับ มันสุดเนาะ คำว่ามันสุดเนี่ยคืออะไรท่านไลฟ์สดทุกวันเนี่ยไลฟ์ได้นะครับจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ไลฟ์ได้นะครับ แต่ว่า พอท่านมีผู้ติดตามเป็นหมื่นหรือว่าถึงหมื่นหรือหลายๆหมื่นแล้วก็แล้วแต่นะครับ หลายๆหลายๆคนเนี่ยผมเข้าไปดูนะครับ มีคนดูวิดีโอเนี่ยน้อยมากนะครับ น้อยมากเพราะว่าวิดีโออะไรเพราะวิดีโอมันไม่มีสาระนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาว่าตัวเราดีนะครับ เพราะว่า คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงว่าการทำวิดีโอให้มีคนดูนี่ยากนะครับ เราไม่ใช่เด็กๆนะครับคือ คนที่ดูเราเนี่ยอายุเนี่ยมันกลางคนขึ้นไปแล้วนะครับไม่ใช่เด็กๆครับถ้าเด็กๆเนี่ยทำได้นะครับใครๆก็ทำผ่านได้หรือว่า มีคอนเทนต์อะไรดีก็ทำได้ง่ายๆนะครับมีคนดูนะครับแต่ว่าอย่างคนที่มีอายุอย่างผมนี่คือยากนะครับยากนะครับยากมากนะครับก็คือเนี่ยนะครับผมถึงไม่ เชียร์ใครให้ทำ YouTube นะครับหรือทำช่องเพจหรือทำอะไรสักอย่างในช่องที่เราทำที่จะได้เหรียญเนี่ยครับแล้วทุกวันเนี่ยนะครับค่าเงินเราอ่อนมากแล้วก็ มันได้ตังค์ยากครับผมบอกเลยว่าได้ตังค์ยากหลายๆท่านทำขำๆหรือว่าทำให้สนุกไปเนี่ยได้นะครับแต่จะทำเอาจริงจังหรือ จะเอาให้ได้ตังค์จาก YouTube เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ ขนาดผมนะครับให้ทุกคน ย้อนไปดูคลิปวิดีโอของผมนะครับหลายๆอย่างนะทั้ง short ทั้งวิดีโอนะครับ บาง short วิดีโอนี่มีคนดูเป็นพันหลายร้อย มีเป็น10บ้างก็มีนะครับประมาณนี้หลายๆท่านก็ลองเข้าไปดูนะครับผมยัง ไปไม่ถึงไหนเลยนะครับหลายๆท่านนะครับผมคิดว่า5 ปีเนี่ยผมจะได้เงินจาก YouTube ไหม นะครับนี่คือหัวใจของการทำช่องนะครับหลายๆท่านนะครับก็ วันนี้ผมจะมาเติมน้ำนะครับเติมน้ำนะครับเติมน้ำบ่อลูกนี้นะครับเช่นเดิมนะครับเนี่ยก็ไอ้เจ้าหมูแดงเขานั่งรออยู่นะครับรอผมเก็บ ผ้าใบนะครับก็ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดประมาณนี้นะครับก็มาผมไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับเกือบจะปีแล้วประมาณนี้นะครับผมจะ ไม่ไลฟ์สดนะครับต่อไปนี้ผมจะไม่ไลฟ์สดนะครับจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่ไลฟ์สดจะคือจะพูดฝากเพื่อนๆทางวิดีโอนี้แทนนะครับ ก็ ผมก็จะประมาณนี้นะครับอยู่กับไร่กับสวนกับนาเงี้ยตลอดไปนะครับ ก็จะมีคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็คือ ผู้คนเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งก็แล้วแต่นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เพื่อนๆนะครับที่อยู่ระหว่างไลฟ์สดเมื่อปี2ปีที่ผ่านมานะครับก็ยังเข้ามาให้กำลังใจบ้างนะครับก็นะครับผมก็จะเติมน้ำวันนี้ต่อไปนะครับวันนี้ผมจะมาเก็บผ้าใบแล้วก็ เอาท่อไปเติมนุ่นต่อไปเลยนะครับ แดง เมื่อตั้งแล้วก็ต้องมาเก็บนะครับ ก็งานเกษตรก็เป็นแบบนี้นะครับ มันทำจุกจิกมันทำยุ้มหยิมอย่างเงี้ยตลอดไปนะครับมันไม่ได้ทำแล้วเสร็จนะครับ แต่ว่า ส่วนผมเองนี่ผมจะมีงาน ทำแบบเนี้ยตลอดทั้งปีนะครับตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมีตัดปาล์มต่อนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับต่อไปผมก็จะมีตัดปาล์มต่อนะครับเพราะว่าปาล์มเนี่ยไม่เกินอาทิตย์นะครับ เท่าแก่เขาก็จะมาตัดปาล์มเหมือนเดิมเนาะของผมเนี่ยนะครับจะมีอย่างเงี้ย ตลอดไปนะครับวนกันไปวนกันมาตัดปาล์มเนี่ยทั้งกระปีนะครับ20วันตัดที20วันตัดทีปาล์มที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเนี่ยเนาะ เพื่อนๆเห็นเนาะนะครับ ผมจะมา เก็บผ้าใบอันนี้นะครับแล้วก็เก็บผ้าที่ปูไว้ไม่ให้คันบ่อพังนะครับขึ้นรถนะครับ อันนี้เอาเก็บไว้ก็จะไว้ที่แถวเนี้ยนะครับ จะพับเก็บไว้เนาะนะครับไป เดี๋ยวไปดู ตั้งท่อเติมน้ำตรงนู้นเลยดีกว่านะครับ ไปเอาท่อขึ้นก่อนเลยนะครับ เนาะเอาท่อขึ้นก่อนเนาะประมาณนี้นะครับ ดับเครื่องก็ ขึ้นไฮดรอลิกนะครับแล้วก็เก็บผ้าแยงเขียวก่อนนะครับ ผมก็จะไปเก็บผ้าแยงเขียวก่อนนะครับ ให้ FC ดูเนี่ยผ้าแยงเขียวด้านตูท่อนะครับ ผ้าแยงเขียวนี่ไม่ให้กุ้งนะครับ ขาวหรือ กุ้งกำกามเข้าไปในตูท่อนะครับ ก็เก็บออกมาก่อนเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เก็บเชือกเรียบร้อยก็ ถอยท่อมานะครับ แยง ถอยหน้า ขึ้นหลังท่อเหมือนเดิมนะครับสตาร์ทเครื่อง ขึ้นมาเรียบร้อยก็มาเก็บพวกปากท่อนะครับเอาปากท่อแขวนแล้วก็ ขับไปเติมน้ำที่นู่นได้นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับทำทุกวันก็ประมาณนี้นะครับ ไปนะครับไปเติมน้ำกับผมเลยเนาะนะครับ ก็ ขึ้นมาบนท่อสูบน้ำนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ขึ้นมาท่อสูบน้ำแล้วหอมดอกปาล์มนะครับคือให้ FC ดูดอกนี้ เนี่ยนะครับ เขาบานแล้วหอมนะครับนั่งอยู่บนท่อเนี่ยได้กลิ่นหอมเนาะนะครับ ถ้าอยู่ข้างล่างกลิ่นหอมนะครับมัน อาจจะไกลเนาะขึ้นมาข้างบนเนี่ยมีกลิ่นหอมๆนะครับเดี๋ยวสตาร์ท เครื่องก่อนเนาะเหยียบคลัตช์ ไปกับผมเลย ไปที่เกียร์2แล้วกันนะครับเกียร์1มันช้า ไปเลยนะครับ ก็ไอท่อสูบน้ำนี่มันใช้เกียร์เดียวกับรถ10 ล้อนะครับมันวิ่งได้ทุกเกียร์นะครับวิ่งได้ถึงเกียร์6นะครับ เนี่ยเขาหมุนๆอยู่เนี่ยนะครับ แต่ว่าเต็มที่ก็วิ่งได้แค่เกียร์4นะครับผมวิ่งแค่เกียร์4นะครับไม่ถึงเกียร์6นะครับ ก็วิ่งทางทั่วไปก็วิ่งแค่เกียร์3นะครับกำลังพอดีนะครับถ้าเกียร์4ไม่ต้องเร่งครับปล่อยคันเร่งไปเลย นะครับผมก็เอา ท่อมาชิดไว้แบบนี้ถอดลอกแล้วนะครับเอาปากท่อออกแล้วแล้วก็ เอาขอนหนุนล้อไว้แล้วนะครับอีก2 ฟุตจะมาเหยียบขอนแล้วก็ จะหมุนตัวมาลงตรงนี้นี่นะครับ นี่ต้องตั้งท่อที่ต้องเติมน้ำนะครับจะเติมลูกนี้นะครับเนี่ยลูกนี้เนาะนะครับไปนะครับผมเลยเนาะ ลักษณะอย่างนี้นี่ก็จะเดินหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเดินหน้าไปนะครับ เหยียบขอนพอดีเนี่ยนะครับ เหยียบขอนแล้วก็ ผมจะลงไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็จะหมุนตัวไป มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูเนาะ มาติดทางตามมันนั้นนะครับหลุดแล้ว หลุดแล้วนะครับก็จะหมุนตัวต่อนะครับผมก็จะเข้าเกียร์หนึ่งนะครับก็เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับ เหยียบคันเร่งเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยคลัตช์ไปเรื่อยๆไปนะครับ ถ้ามันกระโดดแบบนี้ผมก็จะใส่เกียร์หนึ่ง นะครับใส่เกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยคลัตช์อย่างนี้นะครับ มันก็จะค่อยหมุนไปได้นะครับ อย่างนี้ก็ เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับ มันก็จะลงค่อยๆลงมันเองนะครับเนี่ยนะครับ ก็ยังเหยียบขอนอยู่นะครับเนี่ยขอนนะครับ เนี่ยมันก็จะลงมันเองเนาะแล้วก็ หมุนตัวไปอีกนะครับ มันยังไม่เข้าที่ อีกนิดนึงนะครับ นี่ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับประมาณนี้ จะ ถอยหลัง ให้เห็นนะครับ ถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าประมาณนี้นะครับ ตูดเขาก็จะค่อยๆลงไปเนาะนะครับ ถอยหลังอีกที แล้วเดินหน้าอีกนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้นะครับจะเอาประมาณนี้นะครับ ก็จะดับเครื่องเข้าเกียร์แล้วไปหนุนล้อไว้นะครับ ปิดสวิตช์ แล้วก็จะไปหนุนล้อไว้ก็เอาประมาณนี้นะครับ คือมันก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับทุกท่านนะครับคือด้วยความที่ มันชินเนาะผมชินนะครับขับประจำขับทุกวันนะครับ กระดกไปไงไปไงมามันก็ไม่เป็นอะไรนะครับคือด้วยความชินเนาะมาทำท่อขับนี่มันชินแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นเพื่อนๆมาขับมันก็อาจจะเสียวเนาะแต่ว่าผมมันชินแล้วนะครับเนี่ยจะเติมลูกนี้นะครับ ให้ FC ทุกท่านดูนะครับก็ผมกำลังเติมน้ำอยู่นะครับนี่ด้านหลังผมนี่เนาะครับเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ริมโคนต้นปาล์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขียวๆนี่คือแคนตอนนะครับ FC ทุกท่านนะครับเนี่ยคือแคนตอนนะครับ ให้เพื่อนๆดูนี่คือรากปาล์มนะครับรากปาล์มอยู่ที่ บ่อผมก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ข้างบนคือต้นปาล์มนะครับ อันนี้เป็นรูจ็อกเกอร์เขาขุดนะครับนะครับรูปูด้วยเนาะนะครับ นี่พื้นที่ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับต้นไม้อยู่ริมโคนต้นปาล์มอยู่ ริมน้ำนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ในน้ำนะครับ FC ดูยืนอยู่ในน้ำนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนทุ่นอันนี้นะครับอันสุดท้ายนี่นะครับ อันนี้ลงมากลางบ่อแล้วนะครับให้เพื่อนๆดูเนาะนะครับ กำลังเติมน้ำอยู่นะครับ น้ำก็วิ่งจากข้างนอกเข้ามานะครับ เพราะว่า บ่อนี้มีแต่กุ้งก้ามกรามนะครับกุ้งขาวไม่ค่อยมีเนาะนะครับกุ้งขาวมันน้อยผมก็เลย วิ่งเข้ามาเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ ผมจะไปเปลี่ยนทุ่นนะครับ ทุ่นอันนี้เนาะนะครับ เปลี่ยนทุ่นอันนี้นะครับทุ่นอันนี้น่าจะ รั่วนะครับ เปลี่ยนทุ่นอันหนึ่งนะครับ อันนี้น่าคาดว่าน่าจะรั่ว อันนี้ใส่อันนี้ออกนะครับ ก็เปลี่ยนไม้ด้วยนะครับ ไม้ก็ ใช้ไม่ได้ ไม้มันเปื่อยนะครับ ไม้ตรงนี้ก็ยัง ก็ใช้ได้อยู่ตรงนี้ น้ำเข้าแล้วรั่วนะครับ มันถึงเวลามันก็หมดอายุไปเองนะครับ ก็จะ เอาไม้ใหม่ปักเลยนะครับ ก็ปักมาตามแนวเดิมนะครับ อันเก่าเขี่ยทิ้งไปนะครับมันเปื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาสองอันนี้ใส่แทน ครับที่ไม่ค่อยดีก็เอาออกไป หว่านตามน้ำไปด้วยนะครับ หว่านตามน้ำให้เข้าไปกับน้ำไป หว่านฝากน้ำไปเลยนะครับ แล้วก็จะไปหว่านที่หน้าใบด้วยเนาะนะครับ มันเป็นหน้า หนาวนะครับลมค่อนข้างแรงนะครับ ที่หว่านก็ปลิวมาเข้าหน้าเจ้าของนะครับ ติดเครื่องก่อนนะครับ น้ำมันพอมีนะครับ ตัวนี้ไว้ตีเสริมนะครับ ตัวนี้ผมก็จะไว้ตีเสริมประจำนะครับ ก็จะ นี่นะครับหว่านปูแล้วก็ฝากน้ำไปนะครับฝากไปกับน้ำนะครับ นี่ระหว่างเติมน้ำนะครับก็จะมี ปู 3-4 ตัวนะครับ มี กำกามก็ตัวใหญ่เนี่ยเข้ามา2ตัวนะครับ นี่เนาะประมาณนี้นะครับ มีปูตัวหนึ่ง อันนี้เป็นกุ้งขาวนะครับ ตัวนี้กุ้งขาวเนี่ยเนาะกุ้งขาวนะครับตัวขาวๆนี่เนาะเนี่ย อันนี้ปูตัวใหญ่นะครับกำกามนี่ตัวโตเข้ามานะครับนี่คือ ผมเติมน้ำอยู่นะครับเนี่ยเติมน้ำอยู่นะครับ นี่เป็นยอ ที่เอาท่อขึ้นไปนะครับเนี่ยบริเวณเนี่ยนะครับ เพิ่งเอาท่อขึ้นไปนะครับ ก็เข้ายอมา 2-3 ตัวปูด้วยนะครับปูตัวใหญ่เนี่ยนะครับ เพื่อนทุกท่านเนาะนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีครับ